ทั้งสองคนมีปัญหานอนดึกสมาธิสั้นติดเกม ความจำสั้นมากเลยค่ะ ภูมิใจตรงที่ลูกบอกว่าแม่อังกฤษหนูไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าอังกฤษเต็ม 50 ผ่านค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสาวนะคะ เป็นแม่ของพี่กีตาร์อายุ 13 ค่ะ ส่วนน้องแตมค่ะอายุ 10 ขวบค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ทั้งสองคนมีปัญหานอนดึกสมาธิสั้นติดเกม ความจำสั้นมากเลยค่ะ พูดอะไรนี่ก็จะอารมณ์สูง เล่นเกมก็จะอารมณ์สูง แม่ก็เลยหาตัวช่วยค่ะ เปิดเฟซไปเจอ CalCopa ค่ะ ก็เลยลองสั่งมาให้ทานดู น้องทานได้ 4-5 วันค่ะ พัฒนาการดีขึ้น ความจำดีขึ้น ตื่นเช้าขึ้นค่ะ ต่อให้นอนดึกก็ตื่นเช้าขึ้น แล้วก็ไม่วีนใส่แม่ แล้วก็ไม่โวยวายอะไรค่ะ พูดจาอะไรก็นิ่มลงด้วยค่ะ จากเมื่อก่อนผลการเรียนน้องแย่มากค่ะ อาจารย์พูดอะไรอาจารย์ก็จะบอกตลอดว่ากีตาร์ทำไมถึงครูพูดหลายครั้งหลายครั้งแล้วทำไมถึงจำไม่ได้เลยลูก แล้วพอได้ตัวนี้ช่วยนะคะ อาจารย์พูดครั้งเดียวจนลูกจำได้ ความจำดีขึ้นทำอะไรก็ดีขึ้น ความคิดดีขึ้น อารมณ์ไม่ฉุนเฉียวคือทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะผลการเรียนล่ะคะเท่าที่แม่สังเกตนี่ก็ดีขึ้น ครูชมเพื่อนชมว่าเก่งขึ้นทำอะไรมาครูพูดครั้งเดียวรู้เรื่องเลย จะมีจะช่วยอะไรไหมทั้งๆที่ว่านอนดึกเล่นเกมทั้งคืนทั้งวันเลยค่ะ แต่ไปเรียนก็ยังรู้เรื่อง ภูมิใจตรงที่ลูกบอกว่าแม่อังกฤษหนูไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าอังกฤษเต็ม 50 ผ่านค่ะ ของน้องแตมนี่เอาหลักๆเลยของที่บ้านก่อน แม่ออกมาขายของ ใช้ล้างชามถูบ้านจำไม่เคยได้เลยค่ะจนลูกมากินตัวเนี้ยลูกจำได้หมดเลยจนแม่สั่งจำได้ทุกอย่างเลยส่วนพัฒนาการเรื่องการเรียนนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นมากเลยจนครูเขาโทรมาเลยค่ะ มีตัวเสริมอะไรหรือเปล่าแม่เลยถามครูไปว่าทำไมล่ะคะครู แล้วครูเขามีลูกค่ะครูก็เห็นน้องแตมดีขึ้นครูก็เลยอยากจะให้ลูกกินมากส่วนราคา กับผลลัพธ์เนี่ยค่ะคุ้มค่ะคุ้มมากเลยอะคุ้มมากแล้วลูกชายยังบอกเลยนะคะว่าหมดให้สั่งต่ออร่อยด้วยทานง่ายด้วย
อร่อยครับมันเหมือนน้ำผลไม้ครับ
ชอบค่ะ ก็อร่อย
ฝาก CalCopa ด้วยนะคะ คุ้มค่าจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนต้องลองมันดีจริงๆค่ะแคลโคป้าบำรุงสมอง
แคลโคป้าบำรุงสมอง